หมายเลข สี่ ดาวพุธ พลังแห่งดาวสติปัญญา เป็นคนเฉลียวฉลาด ว่องไว ทันเกมคนอื่นๆ ใครก็หลอกไม่ได้ เอาตัวรอดได้ดีมาก ชีวิตประสบความสำเร็จดี รู้จักวางตัว ทันคน ชอบติดต่อ คบหาสมาคม ทำงานด้านการติดต่อสื่อสาร เป็นฝ่ายบริหารงานลูกค้า การตลาด ประชาสัมพันธ์ เซลขายของต่างๆ อาจารย์ CallCenter งานที่ต้องติดต่อกับคนมากๆ มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ ใครๆก็ชอบอยู่ใกล้ ชอบเข้ามาคบค้าสมาคมด้วย มีความคล่องตัวสูง ติดตรงที่จะเหนื่อยกับการเดินทางเสมอ เหนื่อยกับการติดต่อสื่อสาร บางครั้งจิตใจสับสน บอกความต้องการของตัวเองไม่ถูก